กินเจ ได้บุญ เกื้อหนุนสุขภาพ เทศกาลกินเจหรือเทศกาลกินผักของทุกๆปีครับ เริ่มต้นในวันขึ้น1ค่ำเดือน9ถึงขึ้น9ค่ำเดือน9จำนวน9วันด้วยกันตามปฏิทินจีน ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดมายาวนานในสังคมไทยครับ เพื่อให้คนไทยหันมาบริโภคผักผลไม้และธัญพืชเพิ่มมากขึ้นแทนการกินเนื้อสัตว์และอาหารรสจัด มีประเภทผักที่ห้ามกินในช่วงกินเจได้แก่ กระเทียมทั้งหัว หัวหอม รวมถึงต้นหอม หอมหัวแดง ผักชี กุ้นช่าย หลักเกลียว และกระเทียมโทนจีน ใบยาสูบ รวมถึงบุหรี่ยาเส้นและของมึนเมา การกินเจยังเป็นทางเลือกของผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพ ในเรื่องของการป้องกันโรค NCD เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง และโรคหลอดเลือดสมอง รวมถึงโรคมะเร็งครับ พร้อมทั้งทำบุญด้วยการลดการฆ่าสัตว์ในปี 2568 นี้ ซึ่งตรงกับวันที่ 21 ถึง 29 ตุลาคม 2568 กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ขอเชิญชวนคนไทยมาร่วมสืบสานประเพณี กินเจ ได้บุญ เกื้อหนุนสุขภาพ โดยเลือกกินอาหารประเภทถั่วธัญพืช รวมถึงโปรตีนอย่างเพียงพอ น้ำนมถั่วเหลืองจะสามารถเพิ่มแคลเซียม และเลือกกินผักผลไม้ 5 สี รวมทั้งกินผลไม้ไม่หวานจัด เพื่อให้ได้วิตามินและแร่ธาตุอย่างเพียงพอ ระวังอาหารประเภทหวานนะครับ ในคนไข้ที่เป็นเบาหวาน รวมถึงหลีกเลี่ยงของทอดของมัน ในคนไข้ที่มีโรคหลอดเลือดหัวใจ และโรคความดันโลหิตสูง ควรที่จะชิมก่อนปรุง เพื่อที่จะลดปริมาณโซเดียมที่จะเกินครับสำหรับผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังสำหรับประชาชนและร้านอาหารที่สนใจสูตรเมนูเจนั้น ทางกรมอนามัยได้จัดทำหนังสือเมนูคู่ครัวอาหารเจสู่สุขภาพ เพื่อที่จะสามารถนำเป็นสูตรอาหารสำหรับทำขาย หรือทำกินสำหรับตนเองและสมาชิกครอบครัวได้เลยครับ หากทำกินเองเน้นที่ผักจะต้องล้างให้สะอาด ลดการใช้น้ำมัน ลดการใช้เครื่องปรุงรสต่างๆ เพื่อที่จะลดหวานมันเค็มในผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆ หากซื้อทางร้านก็จะเลือกเป็นเมนูชูสุขภาพ หรือเมนูทางเลือก และสังเกตป้ายจากร้านอาหาร และสามารถที่จะสั่งผู้ปรุงประกอบอาหารให้ลดการปรุงรสเค็ม รสน้ำมัน หรือรสน้ำตาล รวมถึงเพิ่มผัก หรือกินผลไม้ที่มีรสไม่หวานจัดครับ ส่วนการออกกำลังกายนั้น ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ วันละ 30 นาที อย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 วัน รวมถึงการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยครับ เท่านี้ท่านก็จะมีสุขภาพดี และได้บุญจากการกินเจตามสโลแกน กินเจ ได้บุญ เกื้อหนุนสุขภาพ กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี ขอบพระคุณครับ